โอ้ย อันนี้ผัดปลากระป๋องมะเขือค่ะ ผัดปลากระป๋องมะเขือนะคะง่ายๆค่ะเพื่อนๆง่ายๆมาก ผัดพริกแกงจนหอมแล้วเราก็ใส่ปลากระป๋อง ก็มีมะเขือแล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยเพราะมะเขือเราก็สุกง่าย ไม่ยากค่ะพอมะเขือสุกก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ขออภัยนะคะ โอ้ย ขออภัยขออภัย ถ้าทำ ผัดพริกแกงทีไรเนี่ยจะต้องจามทุกทีเลยค่ะ ใส่ก้อนคนอร์ลงไปนะคะ แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดค่ะ มะเขือสุกก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ แกงง่ายๆนะคะ ใส่ก้อนคนอร์ไป1ก้อนก็อร่อยมากแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมาก เดี๋ยวเราก็รอให้ มะเขือสุก แกงไม่ยากค่ะ รอให้มะเขือสุกนะคะ รอให้มะเขือสุกค่ะ ปลากระป๋องป่นเป็นเนื้อน้ำแกงหมดแล้วค่ะ เป็นตอนๆอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมองไกลๆไม่เห็นนะคะ ตอนๆอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ เหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะ เหยาะน้ำปลานิดนึง โอเค สุดท้ายเราก็จะใส่ใบ โหระพาให้มันหอมๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ใบโหระพาให้มันหอมๆนะคะ เดือด เดือดเสียงดังฟังชัด กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม Subscribe กดถูกใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานค่ะ วันนี้ก็ลงแบบง่ายๆไปก่อนค่ะ ทานกับข้าวง่ายๆ แกงปลากระป๋องใส่มะเขือนะคะ ปลากระป๋องใส่มะเขืออร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะกลิ่นหอมๆเลยค่ะ เมื่อเกิดสุกแล้วทานได้เลยนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี พริกแกงและผัดพริกแกงให้หอมๆนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ผัดใส่ปลากระป๋องรู้สึกมันอร่อยค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ หมายถึงหมูเห็ดเป็ดไก่ หรืออาจจะเป็น ปลา แล้วแต่เราความชอบของเรานะคะ ส่วนตัวดิฉันชอบทำใส่ปลากระป๋องค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่ามันอร่อยค่ะ